เป็นภัตตาหารเลย
1 2 3 4 5กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัตโยนะครับ
มาช่วยครูบาอาจารย์เพิ่น
ตกใจเลยนะครับพระอาจารย์นิยมจันทาภูนะครับวันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับจะได้สรงน้ำเถราภิเษกนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับพระอาจารย์มหาดำรงกิตติสาโรนะครับ
เป็นอาจารย์ใหญ่ๆเหยียบเนาะ
สอบได้ประเรียนธรรม 7 ประโยคใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย
แถวเหยียบ
เด้อนะครับ
เหยียบบ่ลงตัว
เพิ่งจะใส่น้ำแข็งไป2กระสอบนะครับ ไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ เด้อให้ร่มเย็นร่มเย็นอยู่ในบวรพุทธศาสนานะครับอยู่เป็นที่พึ่ง
ครับ
ของลูกศิษย์ลูกหาตลอดถึงญาติโยมตราบนานแสนนานนะครับมอบกายถวายชีวิตนะครับไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับสืบทอดอายุพุทธศาสนานะครับ
เพราะอันกำลังบอกญาติที่เจ้าหน้าที่กองละครั้งเด้อ
เด้อนู่นนะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ปงแป้งปงแป้งไปนำ
<laughs>
เจ้าหน้าที่กองละครั้ง
นี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เอาภัตตาหารขึ้นโต๊ะเด้อส่วนหนึ่งเด้อ้
เด อ
ไปอาสง
พรมน้ำให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับสรงน้ำให้ลูกศิษย์ลูกหาเถราภิเษกนะครับพระอาจารย์สมุทัยวิสารโทด้วยนะครับ เด้อ เด้อครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับก็เมตตามาสรงน้ำเถราภิเษกนะครับ ให้พระอาจารย์มหาดำรงกิติสาโลนะครับ15 พรรษานะครับ ภาคเพียรพยายามศึกษาเล่าเรียนนะบางปีก็สอบได้บางปีก็ สอบไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ภาคเพียรนะครับจนปีนี้นะครับสอบได้ปริญญาธรรม7ประโยคนะครับ ลงชื่อในวัดบ้านเกาบอนะครับสำนักเรียนวัดบ้านเกาบอนะครับพยายามนะครับ เด้อ วัดบ้านเกาบออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพระอาจารย์ มหาวิเชียรวรคุโนนะครับเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตากราบอาราธนาขอมาจากพระพรหมกวีนะครับอดีตเจ้าคณะภาค10นะครับให้มาสอนลูกศิษย์ลูกหาที่วัดบ้านเกาบอนะครับ สอน ประโยค1 2ไปเรื่อยๆนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็สอบได้ไปเรื่อยๆนะครับจนนี่นะครับปริญญาธรรม9ประโยครูปแรกของวัดบ้านเกาบอนะครับพระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนนะครับ คงพร้อมๆกันนะครับอาจารย์มหาวิรัตพระอาจารย์มหาดำรงนะครับพระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์นะครับ จนมีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นปริญญาธรรม9ประโยคและ2รูปนะครับ เด้อ นี่นะครับครูบาอาจารย์เมตตา อธิษฐานจิตอธิษฐานใจสรงน้ำนะครับให้ลูกศิษย์ลูกหาร่มเย็นอยู่ในบวรพุทธศาสนานะครับเป็นที่พึ่งของลูกศิษย์ลูกหาเป็นที่พึ่งของญาติโยมนะครับ อยู่เป็นร่มโพล่มไทร ร่มไม้ใบหนานะครับเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้นะครับที่พึ่งทางจิตทางใจนะครับ เด้อ นะครับ
แก้วน้ำบ่หลายบ่
พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าถามว่าแก้วน้ำไม่เยอะหรือนะครับ
เออหาในมนต์ในมนต์ผู้ใดบ่ได้สง
เด้อ หลังจากครูบาอาจารย์แล้วก็จะเป็นทีของญาติโยมนะครับ ทำพิธีเถราภิเษกนะครับ นำใบคูณใบอะไรมาลองเท้านะครับใบคูณใบยอนะครับ
หาในมนต์ในมนต์
ให้คำคูณคำคูณนะครับ
เขาเทละสามสี่ลูกโลดนะเขาเทละลูกเดียวยังบ่ทันเทนะ
เด้อประเพณีนะครับ เมื่อครูบาอาจารย์มี <laughs> ความภาคความเพียรความพยายามนะครับ
หามนต์มนต์มนต์
อยู่ในบวรพุทธศาสนานะครับ ถ้าเย็นมากเกินไปหัวใจวายได้นะครับ <laughs> นะครับ
เอาแก้วคุณมาต้อนเอาเด้อ
โชคดีเป็นหน้าร้อนนะครับถ้าเป็นหน้าหนาวนี่อันตรายนะครับ โอ้
คือแม่บ้าน
ได้ยินแต่ว่าใส่น้ำแข็งไป2กระสอบนะครับ
ทวีปเป็นพืชน้อย
เนื้อ นะครับ
ของทวีป
ดูสีหน้าเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับเนี่ย นะครับตอนแรกยังหน้าแดงอยู่นะครับ <laughs> โดนน้ำเขา
ใจแห้ง อ๋อ
นะครับเอ้าอย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง
โยมพ่อโยมแม่
เด้อนะครับ
ใจหลายเป็นชาย
ครูบาอาจารย์นะครับปรารถนาให้ลูกศิษย์ลูกหาเจริญก้าวหน้าในธรรมพระวินัยนะครับในพระธรรมวินัยนะครับก็เลยได้ศึกษาเล่าเรียนนะครับหลังจากมาประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านโคบอนะครับพระอาจารย์มหาดำรงกิติสาโลนะครับ
แม่ชี้บัดแม่ชี้มา
อยู่ห้องกรรมฐานนะครับจากนั้นพอจิตใจสงบร่มเย็นนะครับอยู่ได้แล้วก็เลยไปศึกษาเล่าเรียนนะครับ ในแผนกของบาลีนะครับ สอบได้มาเรื่อยๆนะครับอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโนนะครับเรียนธรรม9ประโยคเป็นครูสอนนะครับมาตั้งแต่ประโยค 1-2 นะครับ สอบได้มาเรื่อยๆนะครับบางปีก็อาจจะพลาดบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังภาคเพียรพยายามนะครับอุตสาหะศึกษาเล่าเรียนนะครับจนปีนี้สอบได้เปรียญธรรม7ประโยคนะครับเป็นปริญญาเอกเลยเด้อนะครับเปรียญธรรม7ประโยคนะครับ เด้อน้อยนะครับถือว่าเป็นความเพียร พิเศษนะครับขอบุญขอบารมีจากท่านนะครับ ผู้ใด มีลูกมีหลานนะครับก็ขอให้ว่านอนสอนง่ายนะขยันหมั่นเพียรนะครับศึกษาโดยเฉพาะการเรียนบาลีนะมันไม่ใช่ภาษาบ้านเรานะครับมันก็เลยค่อนข้างจะยากนะครับ กับผมอาตมาภาพนี่กว่าจะสอบได้แต่ละประโยคนี่หมดกาแฟไปหลายถังนะครับ <laughs> หมดกาแฟไปหลายถังมันง่วงนะครับก็เลยใช้อะไรที่แก้ง่วงนะครับ เด้อนะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะครับ นี่พี่ชายนะครับมาแสดงความดีใจกับน้องชายนะครับ เด้อนะครับ แต่ว่าลืมซื้อแล้วเด้อ แม่ละเอียดสีโมนะครับ รถส่งน้ำให้แก่พระลูกพระหลานนะครับ เด้อนะครับตอนนี้เป็นแม่ชีแม่ขาวก่อนนะครับแล้วค่อยเป็นทีของญาติของโยมนะครับ นะครับแม่ชีก็รอคิวอยู่นะครับ ที่จะมาสรงน้ำยังไม่เปียกเท่าไหร่นักนะครับยังมีที่แห้งอยู่นะครับ <laughs> ถ้าได้ถังใหญ่กว่านี้จะเปียกดีอยู่นะครับเนี่ยเด้อยังไม่ถึงจิตถึงใจเท่าไหร่นักนะครับ เน้นน้ำแข็งมากๆเด้อนะครับ <laughs> จะได้ร่มเย็นร่มเย็นนะครับ โอ้ยสิบ่ไข่บ่เนาะเนาะ นะครับโยมตั้งใจมานะครับสรงน้ำเถราภิเษกอธิษฐานจิตให้ครูบาอาจารย์ผู้ได้รับการเถราภิเษกนะครับ มีจิตใจตั้งมั่นในพระธรรมวินัยนะครับสามารถเป็นที่พึ่ง
ย่อย ภัตตาหาร มีสำหรับภัตตาหาร
เป็นหลักชัยไม้เท้านะครับ
ชุดหนึ่งอยู่
โยมพี่ชายนะครับสรงน้ำให้กับพระน้องชายนะครับ
ชุดหนึ่งอยู่
เด้อนะครับ
เพิ่นมี
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับจำได้แต่ชื่อน้องนะครับ <laughs> เด้อ <laughs> เหลือโยมพ่อกับโยมแม่นะครับของพระอาจารย์มหาดำรงนะกำลังมองหาอยู่นะครับไม่รู้อยู่มุมไหนโน่นไกลๆโน่นนะครับ พ่อแม่ก็มายินดีด้วยนะครับเด้อพระอาจารย์นิยมจันทาโพนะครับ นี่นะครับนี่ ปิดระบบกล้องนี่ไหมยังอยู่เว้ย สาธุสาธุ เด้อนะครับเก็บภาพบรรยากาศนี้ไว้นะครับไม่ได้สงบ่อยนะครับไม่ได้เถราภิเษกบ่อยนานๆจะมีครั้งนะครับ ยังไม่ นะครับยังไม่หนำใจนะครับพระพี่ชายนะครับ <laughs> โอ้ นะครับ เดี๋ยวยังมีที่แห้งอยู่นะครับที่ยังไม่เปียกเต็มที่นะครับ <laughs> เด้อ นะครับอธิษฐานจิตนะครับให้พระอาจารย์มหาดำรงกิติสาโรนะครับเจริญก้าวหน้าในพระธรรมวินัยนะครับเป็นที่พึ่งของลูกศิษย์ลูกหาตลอดถึงญาติโยมนะครับ ที่พึ่งทางจิตทางใจนะครับ เด้อ ญาติโยมจากหลายบ้านด้วยกันนะครับ ทั้งทางร้อยเอ็ดนนเข้ามานะครับ ญาติพี่น้องต่างๆมาร่วมอนุโมทนาชื่นชมยินดีนะครับ ภาคเพียรพยายามศึกษาเล่าเรียนนะครับจนประสบความสำเร็จนะครับจบปริญญาธรรม7ประโยคนะครับเป็นปริญญาเอกนะครับ เด้อไม่ใช่ง่ายๆนะครับ มันไม่ใช่ภาษาไทยของเรานะครับมันก็เลยยากนะครับ ไปถึงใหม่ๆนี่นะครับพระอาจารย์สอนไก่ไข่ควายข้างงูนะครับ กะขะข้างงะงะนะครับภาษาบาลีนี่มีแต่เสียงกับสำเนียงนะครับ ไปถึงประเทศไหนก็เอาตัวหนังสือใส่เอานะครับ เด้อเสียงก็ดีนะครับสำเนียงก็ดีนะครับ เด้อนี่นะครับเนี่ย คุณวิพิมพ์ วิภานะครับ เป็นตัวแทนของคุณแม่สสสมหญิงบัวบุตรนะครับก็มาทำหน้าที่นะครับเถราภิเษกนะครับถวายน้ำสงฆ์พระอาจารย์มหาดำรงจิตติสาโลด้วยนะครับนี่นะครับนี่ เด้อสาธุอนุโมทนา หันหน้ามาทางอีกจักหน่อยได้มาให้ถ่ายรูปนี่1 2 3อ้าวสาธุ <laughs> นะครับ ยังเหลืออยู่นะครับนี่ โยมพ่อกำลังมานะครับพ่อของพระอาจารย์มหาดำรงนะครับ มาชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของลูกชายนะครับ เด้อไม่มีสิ่งใดที่จะประทับใจนะครับพ่อแม่เท่ากับความภาคเพียรพยายามนะครับของลูก นะครับจนประสบความสำเร็จนะครับ ลูกประสบความสำเร็จพ่อแม่ก็ประสบความสำเร็จไปด้วยนะครับนี่นะครับโยมพ่อกับโยมแม่ของ พระอาจารย์มหาดำรงนะ พ่อสมบัติบ่ฮือพ่อฮือ พ่อสมบัติแม่ซื้อวังใดฮือ แม่สุวรรณกับพ่อสมบัตินะครับนี่นะครับหล่อทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับลูกนะครับนี่ หนึ่ง สองสามยิ้ม นะครับมืดเหลือเกินนะครับตรงนี้นะครับ <laughs>
มืดจริงๆเลย
นะครับ
แนมไม่เห็นเลยนะเนี่ย
นะครับมีสปอตไลท์มาดวงหนึ่งนะครับ <laughs> นี่นะครับโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับพ่อคำไม้ยศโยกนะครับ เด้อนะครับ เอาน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นกันแน่นะครับมาส่งให้พระอาจารย์ท่านนะครับยังมีที่แห้งอยู่เด้อนะครับมองด้วยสายตานะครับยังที่ไม่เปียกเต็มที่นะครับ เด้อนี่นะครับญาติพี่น้องญาติโยมญาติธรรมนะครับ เห็นพระลูกพระหลานประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนนะครับไม่ใช่อย่างง่ายนะครับขันติบารมีนะครับวิริยะบารมีนะครับสัจจะบารมีนะครับ ตั้งอกตั้งใจว่าข้าพเจ้าจะทำให้ได้ให้ถึงนะเป็นสัจจะบารมีนะครับภาคเพียรพยายามอุตสาหะนะครับเป็นวิริยะบารมีอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากในการศึกษาเล่าเรียนนะครับเด้อ เป็นขันติบารมีนะครับ ทุกอย่างนะมารวมกันสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วปัญญาบารมีนะครับพิจารณาใคร่ครวญทำข้อสอบนะครับจนสอบได้สอบผ่านนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เด้อแม่ขาวแม่ชีฉันภัตตาหารเพลแล้วนะครับ เด้อ พ่อทายกบรรสมสะอาดเนาะ เด้อนะครับพ่อทายกบ้านป่าโนนยางนี่นะครับนี่
ญาติโยมทั้งหลายเด้ อ อธิษฐานจิตนิพพานะปัจจโยโหตุ
น้ำฝนมาเปลี่ยนให้เพิ่นบ่ เด้อนะครับสาธุอนุโม
สมน้ำถวายเพิ่นเด้อ
เด้อสาธุอนุโมทนานะครับ
อาจารย์มหาหมด
นู่นพระเดชพระคุณหลวงตาเก่าอนุโมทนาอยู่นู่นนะครับ
เปรียญธรรม 7ประโยค
เอา เหลือคนสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ย
เด้อ
นะครับตั้งกล้องตรงมืดเหลือเกินนะครับ เต็นท์ก็เป็นสีม่วงๆนะครับพอถ่ายภาพลงมาคนเลยเป็นสีเดียวกันกับเต็นท์เลยนะครับนี่ <laughs> หลังคาเต็นท์นะครับนี่สีนี้นะครับ
ประโยค
ภาพมันก็เลยออกมาตามนะครับเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อน